ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับป๋าโกคนโก้ผมกับโปทรงเก่านี่นะเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องกับอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับก็ยังอยู่ตำบลภูเงินที่เราอยู่ครับ แล้วมื้อนี้ มาพ้อกับ งัวแฝดครับซึ่งผมก็อยู่กับเจ้าของเพิ่นนะครับนี่กับของเพิ่นครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ครับ
ต้นครับ
น้องต้นครับน้องต้นนะครับเป็นเจ้าของงัวแฝดครับซึ่งมื้อนี้ป๋าโกกับพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับนี่ แฝดผู้ครับแฝดผู้นะครับ แฝดผู้ ได้จักเดือนเลยครับนี่น้องนี่
2 เดือนพอดีครับ
น้องอายุได้2 เดือนพอดีนะครับแฝดผู้เนาะครับ เบิ่งครับลักษณะเป็นตาฮักเลยครับอ้วนอ้วนแดงแดงเป็นลูกผู้ใดครับลูกน้องเขานี่
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงมีใบมีอย่างนี้เนาะครับเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาใบให้เบิ่งนะครับ
ถ่ายรูปนั้น
นะครับ นี่ครับใบเพิ่นเนาะครับนี่ครับ นะครับพริกแดงนะครับ วิไลฟาร์มของนะครับเนาะ นะครับ เลือกครับ <laughs> นี่นะครับงัวหน่อยแฝดครับงัวหน่อยแฝดอันผู้ใดอยากได้สายพันธุ์แบบนี้ไปพัฒนาต่อนะครับอยากได้งัวแฝดแบบนี้นะครับ ไปพัฒนาต่อต้นกะแบงพี่แบงน้องอยู่เป็นบ่ครับ
แดงครับ
เปิดอยู่นะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับต้น
เปิดไว้10ครับ
เปิดไปทิปหนึ่งนะครับนี่ครับทิปหนึ่ง
ครับ
ลูกสองตัวแม่ตัวหนึ่งนี่นะครับคือลูกแฝด
จักหน่อยก็เสื่องแล้วปีละปีละตัว
นะครับออกลูกปีละตัวแม่ที่ออกงัวไทยเป็นงัวไทยนะครับ
แม่นครับ
เป็นงัวไทยนะครับแต่ว่าเขาก็มาผสมอันนี้พริกแดงกับแดงดี
ลูกสองแม่บ่จอยเด้อครับแม่บ่จอย
แดงดีนะครับ ว่าเป็นสิใกล้ดิ เป็นสัตว์ที่ดีหรอบ่นี่
ครบรอบวัน14 กุมภาพันธ์
โอ้ครับครับ
ครบรอบเสื่องวัน
เอานะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากได้ก็ มาหาป๋าโกนะครับมาหาต้นฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องเนี่ยครับ
098
098
1536
1536
454
454นะครับนี่นะครับผมให้เบิ้งไกลๆนะครับนี่น้องซึ่งเป็นตัวผู้ทั้งสองเลยนะครับแฝดครับแฝด
ดูกินยาแล้วไม่กินยาหลายมือิ
นะครับ ก นยาเป็นอะไรได้ครับ น้องครับ ลูกแฝดครับ ผู้ใดมักแบบนี้ อยากได้แนวแฝดนะครับไปเอาไปเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวนะครับปัญหามันออกแฝดอีกนะครับเอานะครับเรียนครับเรียน นี่ครับเด็กหน่อยเนาะกระดือเนี่ยคุณครับผู้หนึ่ง นี่ผู้หนึ่งครับนี่ครับผู้หนึ่ง นะครับแม่
ซ้ำกันเป๊ะ
คือกันครับโอ้ยว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ สำหรับพี่น้อง ที่มักแบบนี้อยากเอาไปต่อยอดนะครับกลับมาหา ต้นอยู่บ้านหนองกรุงตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าเบอร์โทรเบอร์นั่นเลยครับหรือว่าติดต่อ ทางป๋าโกกันเลยครับเพราะว่าเป็นบ้านเดียวกันที่กันนี่ครับบ้านเดียวกับป๋าโกเลยนี่นะครับมาเลยครับ มาหาป๋าโกมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันเลยครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจเนาะครับผู้ที่มักแบบนี้แบบงัวแฝดนี่นะครับนะครับโอ้เป็นตาฮักครับ ทั้งดื้อทั้งเป็นตาฮักเนาะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับน้องซื้อบ้างได้ครับนี่แต่ละตัวนั่น
นำโชคกับนำชัยครับ
นำโชคกับนำชัยครับโอ้ น้องน้ำโชคน้องน้ำชัยนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับวุ่นวายไพ่ถงนะครับพี่น้องเอ้ยงัวแฝดครับนะเอาคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณต้นนะครับที่ให้โอกาสป๋าโกได้มา ถ่ายทอด ความรู้ให้พี่น้องนะครับหรือว่าให้พี่น้องเห็นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สิมาหามาเยี่ยมยามถามข่าวน้องนะครับน้องโชคนะครับ
กำลังให้
ครับน้องชัยนะครับทั้งสองนะครับความแม่นะครับท่านผู้ใดอยากไปดูแลน้องต้นกะมาต่อรองกันได้ครับต้นกะสามารถติดต่อที่รองกันได้ด้วยครับมาเลยครับ
ครับ
บ้านหนองกรุงตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ต้นนะครับ คลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับจังพอกันคลิปหน้าครับป๋าโกฝากช่องป๋าโกเกษตรฟาร์มหรือ ทั้งช่อง YouTube หรือว่าทั้งเพจนะครับ ป๋าโกเกษตรฟาร์ม V2 ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เอ้ยงามปานนี้ต้นหมอหน่อยบ่ บ่คือพ่อไก่มันหนีบ่คือพ่อเบิ่ง
โอ้ยออกก็บ่อยู่น้ำแม่เลย
บ่อยู่ดอกตัวนี้ก็บ่ใส่สายไหมนะพ่อ
ถอดออกก็คือ
คัดบ่ล่ะ
มันหัด
เอ้ยมางามใจกู